สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลยนะคะ เมย์ก็มาช้อนไว้นะคะ ซูมอยู่หน้าบ้านนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปชมบรรยากาศด้วยกันนะคะเดี๋ยวเมย์จะเลาะนะคะ เลาะรั้ว ข้างบ้านนี่ไป ไม่รู้ รกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว ลองดูก่อนนะคะ จะเลาะไปตรงเนินนู้น โอ้โหผักบุ้งงามมากเลย ใช่เราต้องมาเด็ดแล้ว <laughs> ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ดงผักบุ้งนะคะ ยอดแบบแบบเลื้อยนะคะดูนี่เพื่อนๆดูนะคะ ยอดนี่ดูยอดนะคะ ว้ายเสร็จเมแล้วนะคะ พรุ่งนี้ วันนี้ไปชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันก่อนนะคะ นี่นะคะมันรับทิวไม้ไปตรงนู้นแล้วนะคะ เมย์จะลองเดินเลาะไปอีกอีกด้านหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะ หมา <laughs> หมา หมาจะกัดไหมเนี่ยคะเนี่ย หมาจะกัดไหมคะเนี่ย เลาะมาหลังบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมบรรยากาศกันนะคะ ตรงตรงหน้าบ้านเมย์มันมันรับทิวไม้ไปแล้วนะคะ นี่เมย์พยายามจะมาส่องนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ มีบ้านญาตินะคะเพื่อนๆค่ะ บ้านนา ช่วงนี้ฝนตกหญ้าขึ้น เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ มาหนุนหนุนหนุนนกกาบินกลับรังกันแล้วนะคะ ก็ไม่ทันแล้วนะคะเพื่อนๆได้เห็นตรงนู้นลำไรลำไรนะคะ ยอดไม้นี่นะคะ ต้องซูมไปนะคะนี่ไง ตกไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหม เดินอยู่ ข้างต้นมะพร้าว ยอดแหลมบ้านญาติอีกอีกหลังนู้นนะคะนู่นนะคะ ตกไปลุมนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันหลังมีเวลานะ เมย์จะปั่นไปอีกที่หนึ่งนะคะ ไปชมบึงกันนะคะ ไปดูดูพระอาทิตย์ตกน้ำ ที่บึงกันนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มัวถางหญ้าเพลินนะคะเพื่อนๆ <laughs> เมื่อวานก็ เมื่อวานก็ไม่ทันนะคะ วันนี้ก็ถางหญ้าเพลินอีกนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ก็ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ รอบๆก็ยังไม่นี่เลยนะคะ เพิ่งจะแบบกี่โมงเองเนี่ยเพื่อนๆค่ะ <laughs> บรรยากาศนะคะ เพิ่งจะห้าโมงครึ่งนะคะห้าโมงครึ่งกว่าๆนะคะ ก็พระอาทิตย์ก็ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ มาช้อนพระอาทิตย์กันนะคะ ไม่ทันนะคะหลุบไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าตรงหน้าบ้านเมย์จะเห็นชัดกว่านะคะ ตรงนี้ไม่ชัดแล้วตกลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็โอเคนะคะไม่เป็นไรนะคะ มาชมบรรยากาศยามเย็นกันนะคะ ยามพระอาทิตย์ตกดินมาส่องพระอาทิตย์ตกดินนะเห็นนิดเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ตามรับชมคลิปมาค่ะ มาส่องพระอาทิตย์ตกดินกันระหว่างทิวไม้กับเมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ